สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับนี่คันนี้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาเบาๆนะ จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ Isuzu มิว เซเว่น นะครับ ตัว Primo นะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ราคา สองแสน นิดๆนะ สองแสน นิดๆเท่านั้นนะครับ มา มาดูมาชมนะครับนี่ใครที่กำลังมองหานะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอยู่รีบมาจับจองเลยคันนี้นะครับ ราคาเบาๆเล้าใจ สองแสน นิดๆนะ มาดูส่วนหน้านะครับนี่ฝากระโปรงเดิมนะ ตัวนี้มีจมูกนะครับนี่อ่ากระจังหน้านะของเดิมโรงงานไฟหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นอ่าโฉมข้าวหลามตัดนะ เรียกว่าโฉมข้าวหลามตัดนะครับ สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้รถพร้อมใช้งานนะ เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนี่นะ สมาชิกหลายๆ คนหลายๆท่านนะครับ เดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายเลยนะ ได้เกียร์ออโต้ขับสบายนะครับนี่พร้อมเลยคันนี้นะ รถพร้อมใช้งานนะครับ สีสันสวยเลย ใครชอบสีดำหาสีดำอยู่นี่มานะครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะอ่าผมเตือนไว้บางคนนะครับดูแล้วอ่ารอวันนั้นวันนี้รอนู่นนี่นั่นนะครับ อย่ารอนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าชอบก็จัดนะ อย่ารอนะครับนี่ช้าไม่ได้นะ ช้าอดแน่นอนนะครับนี่ Mu เซเว่นนะคันนี้ Isuzu Mu เซเว่นราคา สองแสน กว่าบาทได้สภาพนี้เลยนะครับ มามาดูมาชมนะครับ ทีละส่วนจะให้ดูให้ชมเลยนะ สวยมากนะคันนี้นะครับนี่ อ่ามาดูเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูให้ชมไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อยนะครับ เผื่อมืดละอ่าเริ่มมืดอีกแล้วนะครับนะ นี่นะครับดูสภาพนะ เราจะให้ดูให้ชมนะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญทุกส่วนเลยนะอ่ะมาดูภายในเลยนะครับ มาดูสภาพภายในนะ นี่นะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะ ภายในสวยเลย นี่ดูเบื้องเอานี่ไหมปะโทภายในเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามเลยนะ ดูดูขอบดูตะเข็บนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ เนี่ยรอยเย็บเส้นได้นะครับ สวยมาก รถพร้อมนะ ดูเลขไมล์หน่อยนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับนี่เป็นเลขไมล์นะ ไมล์แท้นะ ไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่น ปี สองพันเจ็ด นะก็สมมาพาควรนะครับ airbag คู่เบรก เอ บี เอส คอนโซลเดิม เกียร์ออโต้นะ คันนี้ย้ำเลยเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับ ขับสบายนะนี่เดินทางไกลนะครับ สมาชิกหลายๆ คนหลายๆ ท่านนี่เหมาะเลยราคาเบาๆนะครับ มาดูแผงประตูเนี่ยแผงประตูเดิมนะบูด้านข้างเป็นหนังสีครีมกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะ ประตูนะครับเนี่ยดู น็อตประตูฝั่งขวานะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวอักษรของเดิมโรงงานคมกริบเลยยังอยู่คงสภาพนะนี่นะครับดูสติ๊กเกอร์แต่ละชิ้นเนี่ยนะครับดูน็อตแต่ละตัวดูเลยเนี่ยนะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคืออย่างนี้นะเนี่ยตัวอักษรต่างๆอยู่เดิมนะครับ อ่านี่นะครับนี่เป็นสภาพนะให้ดูให้ชมเนี่ยส่วนสำคัญสำคัญอ่ะต่อไปนี่ส่วนนี้สำคัญนะครับขอบประตูนะรถยนต์นะมีประตูกี่บานแกะดูเลยนะครับดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากแบบเนี้ยเม็ดอาร์คเดิมคมกริบเลยนะครับเนี่ยอยู่สภาพแบบนี้นะสบายใจได้เลยรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับทำไมผมถึงให้ดูเม็ดอาร์คนะเพราะว่านะครับส่วนส่วนไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเม็ดอาร์คก็จะหายไปนะนี่แต่คันนี้รับประกันเลยนะเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบอยู่เดิมคงสภาพนะครับแน่อ่าให้สังเกตง่ายๆดูกันอย่างนี้นะครับความเดิมของรถนะรถยนต์มือสองนะผมบอกเลยให้อยู่สภาพคงเดิมให้มากที่สุดนะครับจะคุ้มนะอ่ามาดู นี่นะครับสภาพภายในตัวนี้เบาะสามแถวนะคันนี้เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามมากดูเลยเนี่ยเบาะนะครับเบาะภายในเนี่ยสวยเลยนะไม่มีรอยขาดรอยเปื้อนนะครับอ่าดูเบาะแถวหลังหน่อยนี่พับขึ้นลงได้เลยนี่สะดวกสบายกว้างขวางนะครับเบาะแถวหลังดูนะนี่สะอาดสวยงามนี่ไม่ไม่เคยใช้งานด้วยซ้ำนะเนี่ยดูสภาพนะใหม่กิ๊กเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะเบาะแถวหลังนะแทบไม่ได้ใช้งานนะครับอ่าสวยๆคันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทคุ้มนะครับแผงประตูดูเลยเนี่ยแผงประตูเดิมนะบุด้านข้างเป็นหนังนะครับเนี่ยกระจกไฟฟ้าสวยมากคันนี้ได้สีดำนะใครชอบสีดำถูกโฉลกกับสีดำมาเลยนะขอบประตูเนี่ยแกะดูนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยดูเลยนะครับให้ดูครบทุกบานเลยนะประตูรถยนต์มีกี่บานแกะดูนะเนี่ยนะครับดูแบบนี้นะอยู่สภาพนี้นะไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนนะครับรับประกันการันตีให้เลยนะนี่ สวยสุดๆราคาเบาๆ สองแสน กว่าบาทนะครับได้สภาพนี้นะคุ้มมากนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูให้ชมสภาพห้องเครื่องนะทีนี้พูดอ่ะป้าโทษ ฝากระโปรงไหมดีดดองดองอยู่ป๊าด <laughs> เออเนี่ยนะครับสภาพรถนะ นี่อ่ะต่อไปมานะครับมาดูเลย สภาพห้องเครื่องนะครับดูเลยนะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับได้เครื่อง วี จี เอส Turbo แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้นะนี่เกียร์ออโต้รันดีนะครับไม่มีสะดุดดูสภาพเครื่องเลยนะอ่ะส่องเลยนะครับเบื้องเอานั่น สภาพเครื่องนะครับเครื่องเดิมใสๆแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันเลยนี่ สบายใจหายห่วงได้นะเครื่องนะครับเครื่องดีเกียร์ออโต้รันดีนี่ นี่เป็นสภาพเครื่องนะครับเนี่ยเครื่องรถนะอายุ สิบ กว่าปีนะครับเนี่ยคันนี้นะปี สองพันเจ็ด นะได้สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยดูเลยดูเครื่องนะนะครับเครื่องแห้งๆใสๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มอ่ะต่อไปมาดูส่วนหน้านะครับส่วนหน้านะ มาดูนี่นะครับส่วนหน้ามาดูเพจนะครับเนี่ยเพจเดิมนะครับเนี่ยจะสังเกตนะจะมี Isuzu นะครับจะมีสีชมพูนะสีชมพูแต้มหัวหมุดอันนี้ก็จะมียังยังคงหลงเหลืออยู่นะ <laughs> ยังคงหลงเหลืออยู่นะเพราะว่ารถนานหลายปีแล้วนะสิบกว่าปีนะครับเนี่ยแต่ยังยังคงหลงเหลืออยู่เนี่ยสีชมพูแต้มหัวหมุดนะครับเพจเดิมนะรูปดูด้านล่างนะครับเนี่ยคานหน้าเดิมเนี่ยรูปดูรูต่างๆนะครับจะเรียบเนียนมือนะอ่ะไล่มาฝั่งนี้นะครับนี่หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมนะคานหน้าเดิมนะครับนี่ดูเลยเนี่ยคงสภาพนะเนี่ยคานหน้านะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายอยู่เดิมนะดูเลยนะนี่แก้มขวานะครับแก้มขวาเดิมอ่าซุ้มซอกเดิมนะครับคันนี้รับประกันให้เลยดูน็อตนะ อ่านะครับ น็อตนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่เคยถอดเก็บสีนะครับเราแจ้งเรารายงานนะถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามนะรถสีดำนะครับเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยอยู่เดิมๆเลยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนของเดิมโรงงานขอบตะเข็บเดิมดูตาไก่เนี่ยยังอยู่นะเนี่ยตาไก่นะครับเนี่ยขอบตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเดิมนะครับลูกศรเดิมสติ๊กเกอร์เดิมเนี่ยดูเม็ดอาร์คเลยนะครับเนี่ย คมกริบเลยของเดิมโรงงานนะดูเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับให้เราสังเกตนะเนี่ยดูนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนฝากระโปรงเดิมตาไก่เดิมขอบตะเข็บเดิมนะครับดูเลยนี่อ่ะเนี่ยน็อตฝั่งซ้ายนะครับน็อตฝั่งซ้ายน็อตเดิมฝาเดิมแต่เคยถอดเก็บสีนะรถหลายปีแล้วนะครับรถสีดำนะเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับนี่แก้มซ้ายเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมเลยนะแก้มซ้ายซุ้มซอกเดิมนะครับ ต่อไปติดเครื่องนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงกันด้วยนี่รถของเรานะครับจะให้ดูให้ชมอย่างนี้รายละเอียด ให้มากที่สุดนะครับเหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ พวกน่ะนะครับนี่ สตาร์ทตึมครับสตาร์ทตึมมีพ่อแม่คอยนี่ อ่า นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวแยงไฟก่อนป่ะนี่ นะครับส่องไฟช่วยหน่อยนะนี่ นี่นะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องนิ่งๆแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นเครื่อง บี จี เอส Turbo นะคันนี้นะครับอ่ะมาตรวจสอบเครื่องยนต์กันหน่อยนะ วิธีตรวจสอบนั้นดึงแส้เนี่ยนะครับแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องดึงขึ้นมานะดูเลยไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นขึ้นมารับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะสีสันสวยงามนะครับอ่า รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคันนี้ราคาเบาๆสองแสนนิดๆนะคันนี้สองแสนนิดๆเท่านั้นนะครับอ่านี่ดูเดี๋ยวเปิดรับแสงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยนะเนี่ยดูเลยหน้าหลังเดิมนะครับมาดูส่วนท้ายนะ นี่นะครับส่วนท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมนะครับตัวนี้ Isuzu มิว เซเว่น เป็นตัว Primo นะปี สองพันเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับนี่อ่ะมามาดูส่วนท้ายกันเลยนะครับ นี่เปิดดากโชว์เลยเลย <laughs> อ่ะดูภายในนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสามแถวนะครับฝ้าเพดานเดิมนะแอร์ราวด้านบนนะครับมีให้พร้อมเลยสะอาดสวยงามมากนะครับนี่เป็นสภาพที่เราให้ดูให้ชมกันนะอ่ะมาดูขอบนะครับขอบด้านหลังนี่ด้านด้านขวานะครับฝั่งขวาเนี่ยขอบแก้มขวาเดิมนะครับตะเข็บรอยเย็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบสบายใจได้นะเนี่ยดูเลยนะครับตะเข็บรอยเย็บอย่างนี้นะ น็อตฝาท้ายนะครับเนี่ยดูน็อต เนี่ยไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงเลยเนี่ยอยู่เดิมๆนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้นะเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับเนี่ยน็อตฝั่งขวาฝั่งซ้ายอยู่เดิมคงสภาพไม่ตีงคิงนะครับแก้มซ้ายด้านหลังนะครับขอบตะเข็บเดิมนะดูเลยนี่นะครับสวยมากสวยมากนะอ่ามาดูตรงนี้หน่อย นี่ดูป๊อดคุณแม่เครื่องมือแม่ยังไม่แกะใช้งานเลยคุณน่ะเครื่องมือนะครับแม่แรงอยู่ครบเลยนะยังไม่มีการใช้งานเลยนะเบื้องนี่ไหมเออ นี่ดูกันอย่างนี้นะครับรถของเรานะให้ดูกันสดๆอย่างนี้เลยนะเออสวยมากคันนี้ Isuzu มิว เซเว่น นะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะอ่ะดูใต้ท้องหน่อยนะครับ มุดดูด้านล่างใต้ท้องนะ อ่าส่องเข้าไปนะครับเบื้องเอานั่นยางอะไหล่มีให้พร้อมนะช่วงล่างดีชัดซีเดิมสวยเลยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีน้ำท่วมนี่รับประกันให้เลยนะ อ่ามาดูฝั่งซ้ายนะครับมาดูฝั่งซ้ายนะเนี่ยสีสันรอบคันสวยงามนะครับเอาผู้ช่วยมาส่องแชสซีหน่อยลืม อ่าด้านนี้จะสว่างนะครับเนี่ย ดูแชสซีเลยนะครับผู้น่ะแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับแชสซีนะดูกันสดๆดูกันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ สีสันรอบคันสวยงามนะคันนี้รถสีดำนะครับอ่ะมาดูภายในฝั่งซ้ายนะ นี่นะครับให้ดูให้ชมกันอย่างนี้เลยรถของเรานะครับดูเนี่ยแผงประตูเดิมนะครับกระจกไฟฟ้าเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามมากไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะอ่าดูนะครับแถวหลังอีกรอบนึงพุ่นน่ะเบิ่งเอานั่นไหม เนี่ยสวยมากนะเบาะนะครับเบาะแถวหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะอยู่เดิมๆใสกิ๊กเลยตึงเป๊ะนะครับเบาะตึงเป๊ะเลยเอออ่าต่อไปมาดูนี่ขอบประตูนะครับแกะดูอย่างนี้นะนี่ แกะให้ดูให้ชมอย่างนี้ดูเม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากนี่เห็นไหมเนี่ยรอยบากอย่างเงี้ยนะครับของเดิมโรงงานนะรอยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดอยู่เดิมคมกริบเลยนะครับสบายใจได้เนี่ยรถอยู่สภาพนี้นะครับการันตีให้เลยรถไม่มีเฉียวไม่มีชนเนี่ยนะครับอยู่เดิมเดิมคงสภาพนะครับแต่รถมือสองผมบอกเลยไม่มีคันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ให้ อยู่คงสภาพเดิมให้มากที่สุดนะให้มากที่สุดนะครับรถมือสองนะเดี๋ยวใส่ยางก่อนพูดนะไม่ค่อยได้แกะเลยนะนี่ขอบยางเนี่ยนะครับเบิ้งเอาเนี่ยคุณแม่ปะทั่วโอ้งามอีหลีคันนี่ราคาเบาๆนะสองแสนกว่าบาทนะครับในสภาพนี้ถือว่าคุ้มมากจริงๆนะอ่ะต่อไปมาดูนี่แผงประตูด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าคอนโซลเดิมนะครับคันนี้ดูเลยนะแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามนี่แอร์เย็นหนาวกระจกไฟฟ้านะครับอ่ะต่อไปมาดูน็อต เนี่ยดูเลย น็อตนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวอักษรอยู่เดิมๆนะครับของเดิมโรงงานเนี่ยตัวบนตัวล่างดูเลยน็อตแต่ละตัวนะครับไม่แกะไม่ถอดเลยนะ สวยสวยคันนี้นะครับใครได้คันนี้ไปคุ้มนะผมว่าคุ้มอ่ะสองแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยรถเจ็ดที่นั่งนะครับดูเม็ดอาร์คเลยขอบประตูด้านซ้ายเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับคุณแม่ปะทั่ว อ๋อนี่แม่งามอีหลีคันนี้นะครับ Isuzu Mu เซเว่นนะคันนี้ Mu เซเว่นนะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลนะปี สองพันเจ็ด ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับนี่ อ่าราคานี้สภาพนี้คุ้มนะครับใช้งานยาวๆด้วยนะเอออะไรค่าดูแลบำรุงรักษานะครับ ไม่แพงหาง่ายด้วยนะอ่ะต่อไปมาดูแชสซีด้านล่างฝั่งซ้ายนะครับดูเลยนั่น แชสซีนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับนี่ สวยสุดๆนะอ่าพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะรถเราเพิ่งเข้ามาภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะครับ ดูหลังคาเลยนี่หลังคาเดิมนะครับสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนี่ พร้อมคันนี้ราคานี้นะครับ สองแสน กว่าบาท ได้ Isuzu Mu เซเว่น นะครับเนี่ยเกียร์ออโต้นะอ่า ขับสบายด้วยนะครับรถครอบครัวนะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับนี่ สมาชิกหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเดินทางไกลสะดวกสบายด้วยนะอ่ะมานะครับ นี่ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมกันย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับรถคันนี้ Isuzu Mu เซเว่น อ่าเป็นโฉม Primo นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ราคา สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ